น้ำเลยเดี๋ยวกลับไป อาบน้ำสักสองสามทุ่มค่อย โซโล่โซใจ โซโล่โซใจขายทุเรียน กันไป ประมาณสักสองสามทุ่ม เคยมาบางอย่าง เคยมาบางอย่าง อาณาจักรแพรรี่คิงดอม ยินดีต้อนรับ นี่เดี๋ยวจะซื้อถ้ามีคนอยากจะซื้อแล้วทะลุไปถึงบ้านเจ๊น้องเลย ล้อมรั้วเนี่ยล้อล้อมรั้วเป็นทางทะลุไปเลยให้ถึงนู่นเลย ถึงหลังบ้านเจ๊น้องอ่ะ โอ้โหเหลือเขินทำไม เราสวยเราต้องไม่เขินสิ อ้วนอะไรในกล้องนี้ ในกล้องนี้ผอมทุกคน รับคนงานเพิ่มไหม
แต่ดำยังไม่เกลียดเดินนะมึงแล้วก็อวดมึงก็เดินไม่รอเพราะ
มันไม่เดินแล้วมันเหนื่อยมันทุกคนดูชาดำ
มึงไม่เคยเดิน
หมอบอะไรเดินแล้วเร็วลุกมา
ขี้เกียจเดินอวดยังกลมดิก
ลุก ลุกเร็วๆอย่าขี้เกียจดิเราอะ
ยังไม่ค่อยได้ลงดิน
ไม่เดินแล้วเหรอ ต่อไปให้ลงดงลงดิน
ไปแล้วนะ
มานี่ก่อน
กลับแล้วเดี๋ยวต้องไปนู่นต่อ
เรารีบไปไหนล่ะยังไม่มืดโอ้ยังไม่ทันมืดเลย
น้ำจ๋าหวัดดีเจ๊ไปนะ
เออ
รู้นะได้ชอบแก
สวัสดีค่ะอะไรกัน แม่สวยนะสวัสดีค่ะ สองแม่ลูกค่ะทุกคน อะไรนะ อะไรเต้
น้ำจ๋าต้องเออให้แม่ไปอยู่ตู้จะได้ไปนั่ง
<laughs>
คนไปแล้วอ่ะ
เจ๊เราหมายเราทุเรียนลงแล้วเว้ย
ลงแล้ว
อ้าว นึกว่า
เขาลงแล้วก็ถึงมานี่
นึกว่ายังรอทาอยู่
ทุเรียนอร่อยจริงหาตามตลาดไม่ได้ก็ขายเกรด เอ ส่งออกทุกคน มาเร็ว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  มีคนถามว่าพี่ปากดีจริงไหมลองให้ด่าดูค่ะเดี๋ยวก็รู้ ลองให้ด่าดูได้ ค่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าดีไม่ดี ลองให้ด่าดูก่อนค่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าดีเปล่า
พอหยุดด่าทีเหนื่อย
ไม่เหนื่อยจ้ะได้เรื่อยๆเลย
เหนื่อยนะเหนื่อย
ไม่เหนื่อยยังได้เรื่อยๆ
ด่าไปเพื่อ
ได้เรื่อยๆ
โอ้ยเธอตัวนี้อ้วนตึกเลย เธอดู อ้วนตึ๊บเลย
ตัวใหญ่มาก
อ้วนตึ๊บเลย
ทุกคนดูตัวใหญ่มาก
อ้วนตึ๊บเลย
ปลาคาร์ฟเลี้ยงแบบนี้มันอ้วนนะ
เหรอไว้เนี่ยแล้วดินก็ลงไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไว้เธอทำเนี่ยเธอต้องเอาป่าออกก็เธอทำไม่สวยเลย
มันจะไปเอาออกไปไหนล่ะแล้วจะดูดน้ำไปไหนล่ะ
ทำหน้าแรงไง
โอ้
แล้วดินเธอ
เอาอย่างนี้แหละช่างมัน ก็ขุดได้แมคโครว่ามีน้ำเขาก็ขุดได้ เขามีแมคโครแบบขุดได้เสีย
เดี๋ยวปลาเราอะ เอาปลาออกใส่ถัง เขาโตใหญ่ยิ่ง
มึงจะเหยียวอีกนะมึงจะจุดไฟ
ช้าปมป้อย
เดี๋ยวจริง
ดูทุกคนตัวดำๆอ่ะคือเต่านะ ที่เห็นดำๆอ่ะคือเต่านะคะตรงนู้นอ่ะ แต่มันเริ่มอิ่มแล้ว ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีใครมาขโมย จะขโมยไปทำไม เดี๋ยวมาอยู่ก็ขโมยไม่ได้ แล้วบ้านมันรั้วรอบขอบชิดค่ะเข้าได้ทางเดียว เข้าออกทางเดียวแต่เดี๋ยวต่อไปก็ กว่าจะมาถึงดิฉันน่ะผ่านรั้วมาสามชั้นน่ะ รั้วด้านหน้ารั้วหนึ่งรั้วหลังคาเฟ่อีกรั้วหนึ่งรั้วบ้านอีกรั้วหนึ่ง แบ่งดิฉันจะแบ่งโซนบ้านเป็นสามชั้นค่ะ บ้านจะอยู่โซนชั้นที่สาม สระน้ำอยู่โซนที่สี่ สระน้ำนี่อยู่หลังสุดเลย แล้วโซนที่สองก็คือโซนบ้านโซนออกไปก็เป็นโซนโรงงานและอีกโซนข้างหน้าเป็นหน้าร้านเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวทำกำแพงกำแพงหมดค่ะรั้วรอบขอบชิด อ่า อ่าแม่อุ้มไหมแม่อุ้มไหมให้แม่อุ้มป่ะหันหลังหันหลังอุ้มอุ้มหันหลังให้แม่อุ้มเอออ๋อหันหลังเหรอ อ๋อหันหลังให้อุ้ม <laughs> โอ้ยเหนื่อยเปล่าเหนื่อยยัง กลับบ้านแล้วยังเหนื่อยยัง อืมพ่อจุดไปแล้วไปหายายไป ไปเร็วหายายเร็วยายวิ่งแล้วยายเดินแล้ว
อยู่หลังนี่สิ เดินกลับไปกลับมา
ปิ๊บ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 
อยู่ โอ้ยอยู่ ไป
ขึ้นมาทำไม ใหญ่มาก
เออ
ถังแก๊สไปไหนเขาไม่ได้ชื่อถังแก๊สเขาชื่อปุ้มปุ้ย เขาชื่อปุ้มปุ้ยไม่ได้ชื่อถังแก๊ส ดูผมกระเซาะกระเซิงหมดเลย ปุ้ยอยู่เป็นเพื่อนแม่ไหม ปุ้ยอยู่กับแม่ไหมคะ
ขอไฟไปแล้วมันภาวะเป็นพิษ
โน่นไปเดินข้างหน้าโน่น เดี๋ยวหาที่ตั้งนี่ก่อน ขยันจุดไฟซะด้วยนะพ่อเนี่ย ไม่ไม่หาที่วางเฉยๆหาที่วางก่อน
โอ้ยโป๊ยเตียนฉันออกดอกงามแล้ว
แค่นี้ก็ได้ละ ยังได้อาบน้ำเลยค่ะทุกคนตั้งแต่เช้าแล้วนี่ก็ตื่นมาวันนี้ขี้เกียจก็เลยแค่ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ ขี้เกียจ ดูผมดิ ผมมันแค่เป็นอย่างนี้นะช่างมันนะมันกระเซาะกระเซิง ต้นนี้ชื่อต้นทองกวาวค่ะ ต้นทองกวาวทองใจ ต้นทองกวาวทองใจดิฉันก็แบบ นั่งเล่นของดิฉันไป ได้ค่ะผมโอเค <laughs> มันแบบอันนี้ไง มันแบบอะไรของมันก็ไม่รู้ ทุกคนติดตามช่องนี้ไว้นะเดี๋ยวเย็นนี้ขายคืนนี้คืนนี้ไม่ใช่เย็นนี้ละคืนนี้จะขายทุเรียน ผมอยากโศกเออผมมันอยากโศก ของมันไปเรื่อยเลยอะ
เอาปุ๋ยมาใส่ ใส่
ดามาหาแม่มาดามาอยู่กับแม่มานี่มา มาเลยมาตรงนี้ ดามันขี้เกียจเดินแล้วไปไปดามาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ไม่ได้ทำคิ้วค่ะแค่กันเฉยๆเพราะว่าเวลาแต่งหน้าพี่ก๊อฟจะกันให้มาตรงนี้ มาแม่อุ้มมา หนูว่าไม่อยากเดินอะอ้วน โอ้แล้วหนักตึบเลยนะเนี่ย หนักตึบตับไปหมด หนักตึบตับไปหมดเลย ขี้เกียจเดินนะอยู่บ้านได้แต่นอนนะลูกอะ โอ้วาย
ตรงนี้เลยเอาไปตรงนู้น
ทุกคนดูดูความอ้วนเนี่ย ดูความอ้วน กลมดิกเลยอ่ะแล้วหนักด้วย
ไอ้นู่น
หนักด้วย ไปนั่งนี้นั่งนี้นั่งตรงนี้ นั่งลงตรงนี้นะไปนั่งลงเออ
ไปนู่น
นั่งลง
เปียก
ชาดำเขาติดดิฉันอยู่นะคะ แบบเวลา อืม ขอสักตัวได้ไหม <laughs> พี่หมามันไม่ใช่สิ่งของนะมันให้ไม่ได้เพราะว่า
ลงไปกินอะไรไม่ได้ลงไป
มันเป็นมันเป็นสมาชิกของครอบครัว หมาแมวถ้าเลี้ยงแล้วอ่ะมันคือสมาชิกของครอบครัวนะคะ มันคือสมาชิกของครอบครัว เวลาเจ้าของไม่อยู่บ้าน ไม่กินอะไรเลยค่ะอาหารก็ไม่กิน เนี่ยทุกคนดูดิ แต่เขาเรียบร้อยเขาเป็นหมาโตแล้วชาดำเขาจะไม่ค่อยจะอันนี้ เขาก็จะนั่งของเขา เนี่ยถ้าดิฉันอยู่มันก็เฝ้าดิฉันได้ตลอดอะทั้งวันเนี่ย ขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจ
ไปวิ่งหมดแล้ว <laughs> ขอทานด้วย
แมวก็อ้วนตึบเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ถุงเงินกับไอ้ถุงทองเดี๋ยวพาไปบ้านจะให้ดู ไอ้ถุงเงินอ้วนมาก ยุงเยอะอยู่ค่ะยุงเยอะอยู่ โอ้ย มากับรถกับพ่อค่ะมารถ มารถซาเล้ง หมา เดินมาไม่ไหวแล้วค่ะมันไกล โอ้ยทำไมอย่างเงี้ย อืม เอียงเอียงไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เอียงเอียงไปก่อนแล้วกัน ไปกลับบ้านยางดามลูก กลับบ้านยังหน่อยปุ้ยมาอีกแล้วปุ้ยปุ้ยจอมดื้อมาอีกแล้ว กลับบ้านยัง ฮะแลบลิ้นอีกแล้วแลบลิ้นทำไมเนี่ย แลบลิ้นทำไม แลบลิ้นทำไม เดี๋ยวเอียงตา <laughs> แลบลิ้นทำไม กลับบ้านเหม็นนะเนี่ยเหม็นหึงนะเนี่ยเหม็นหึงเลย เหม็น เหม็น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 กายกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว พอละ
ไปมืดแล้วทุ่มหนึ่งแล้ว
กลับบ้าน แล้วพรุ่งนี้มาวิ่งใหม่ อ่าพรุ่งนี้ก็วิ่งไม่ได้
ขึ้นรถเลย นะคะยังไม่เสร็จ บ้านที่กำลังสร้างอยู่ ไปเลยกลับเลย ไอ้ปุ้ยอะขึ้นรถปุ๊บจะต้องเห่าทำไม โดนตี <laughs> มันเหมือน เด็กอะไอ้ปุ้ยอะมันดีใจอะเวลามันได้ขึ้นรถอะ มันเหมือนเด็ก มันเหมือนเด็กอะเวลามันได้ ขึ้นรถนะมันจะดีใจ ครั้งกุ้งกันเก่า เฮ้อ